แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 9 เมษายน 2566 เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าอีกหนึ่งกลุ่มที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีก่อนสงกรานต์นะคะ มาเช็คอัปเดตกันว่ากลุ่มนี้คือใคร ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะเช็คเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่จะได้รับการโอนเงินก่อนสงกรานต์นั่นก็คือเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ 10 เมษายนนี้นะคะเช็คเงินเยียวยาเดือนเมษายน 2566 ล่าสุดนะคะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเข้าบัญชี 3 กลุ่มซึ่งก็คือเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการซึ่งก็คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทเงินอุดหนุนบุตร 600 บาทเบี้ยผู้พิการ 800 และ 1,000 บาทนะคะซึ่งจะรับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทโดยจะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 10 เมษายนนี้นะคะทีนี้เรามาอัปเดตปฏิทินเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำปี 2566 กันนะคะเริ่มกันที่เดือนเมษายนนะคะเมษายนจะโอนเข้าบัญชีทั้ง 3 กลุ่มคือวันจันทร์ที่ 10 เมษายนซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะรับเงินโอนเข้าบัญชีก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะพฤษภาคมนะคะจะโอนเข้าบัญชีในวันพุธที่ 10 พฤษภาคมมิถุนายนจะโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนกรกฎาคมจะโอนเข้าบัญชีวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคมสิงหาคมนะคะจะโอนเข้าบัญชีในวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคมและท้ายสุดกันยายน 2566 จะโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 8 กันยายนนะคะรายละเอียดกลุ่มเปราะบางนะคะกลุ่มที่ 1 เบี้ยผู้สูงอายุจะรับเป็นขั้นบันไดนะคะอายุ 60-69 ปีจะได้รับ 600 บาท 70-79 ปีได้รับ 700 บาท 80-89 ปีจะได้รับ 800 บาทและอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะโดยรอบการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะอยู่ที่วันที่ 10 เมษายนคือวันพรุ่งนี้นะคะกลุ่มที่ 2 เบี้ยผู้พิการรับ 800 ถึง 1,000 บาทนะคะผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับ 1,000 บาทผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับ 800 บาทนะคะกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 3 เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรรับ 600 บาทเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบนะคะในครอบครัวรายได้น้อยรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีรับ 600 บาททั้ง 3 กลุ่มจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมกันในวันจันทร์ที่ 10 เมษายนนี้ก่อนเทศกาลสงกรานต์นะคะ